ฟีนิพรีเมียมคาฟีนินเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
นักแสดงทุกท่านผู้จัดเองผู้กำกับเองนะครับผมแล้วก็แฟนคลับด้อมฟ้าของเราจะได้มาเจอกันครับแบบเต็มๆเรียกว่าเป็น
วันสำคัญ
ครอบครัวอบอุ่นของด้อมฟ้าเลยนะครับ
คือแฟนๆด้อมฟ้าจะได้เห็นตัวละคร ออกมาใช้อยู่เขาเรียกว่าอะไรได้เห็นตัวละครที่อยู่ในพรชีวัน
ตัวจริง
กระโดดออกมาจากละครค่ะในชีวิตจริง
ไหนกระโดดให้ดูหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
เก่งมากนะครับ
เอาไหนลองกระโดดดูดิพี่
เก่งมากนัสลิดกู๊ดบอยกู๊ดบอยเก่งมาก
สุดท้ายแล้วฝากรับกับพรชีวันหน่อยจ้า
ฝากหน่อยครับ พี่ไม่พร้อมฝากอยู่
ให้ช่วยอะไรไหม
เพราะวันนี้พี่เก้าไม่ค่อยสบาย
ขอโทษด้วย
ค่ะ
แต่ว่าแบบอยากมาเจอแฟนๆ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากพรชีวันไว้ด้วยนะคะ เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ความสนุกหรือว่าการแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นครบทุกรสชาติละกันแล้วก็ รสชาติของชีวิตด้วยก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าความหวานของเราแบบไม่ได้มีแค่ความหวานขมก็มีเปรี้ยวมีปะ
เรียกได้ว่าครบรสครับ
ครบรสค่ะ
ครบรสเลยดีกว่าใครอยากดูรสไหนนะครับผมดูให้ครบทุกตอนจะได้ครบทุกรสจากเราครับ
ใช่ค่ะ
ใครดูแล้วคิดเห็นยังไงก็ฝากในแฮชแท็กของเราได้เลยนะ พวกเราเนี่ยพวกเรานักแสดงและทีมงานทุกคนเนี่ยรับฟังข้อคิดเห็น รับฟังทุกคำติชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพวกเราได้ใน X นะครับผมแล้วก็อย่าลืม Space ของเราด้วย
ใช่ครับ
มาเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะฝาก
แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าคืนนี้นะคะ #พรชีวัน ep3 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมติดตามพรชีวันของเรานะครับผมได้ทางช่อง 3
พ่อกับแม่หรือว่าได้จากพี่น้อง
น่าจะเป็นสลุดเองอะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะมีฉากโกกิ๊กที่แบบว่าแบบจิ้นแน่นอน
โอ้เยอะมากค่ะ
เยอะมากๆ
เยอะมาก เรียกว่า
ทุกที่เลยจริงๆ
ค่ะ
วันนี้ก็ฉากรถทัวร์จุ๊บแรกหรือเปล่าหรือเปล่า
จุ๊บแรกครับผมเราก็จะแอบแล้วนี่แอบจุ๊บพี่หรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อย่างเราเป็น EP สุดท้ายเรา กดดันขนาดไหน
เรื่องสุดท้ายไม่ใช่ EP สุดท้าย
ครับผมกดดันมากครับเพราะมันเป็นหลายอย่างเลยเป็นบทสรุปของโปรเจกต์นี้ด้วยเราก็แบบรู้สึกกดดันมากๆแต่ถามว่าตอนถ่ายทำเนี่ย เราแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเราก็ ตั้งใจทำงานมากๆในส่วนนั้นครับ
รวมถึงสำหรับตัวหนูรู้สึกว่าถามว่ากดดันไหมมันเป็นความลุ้นมากกว่าว่าแฟนๆจะชอบหรือเปล่าแล้วก็ ถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแต่หนูมองว่าโอเคมันเป็นโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมแต่ในละครแต่ละเรื่องเขาก็จะมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่ารักของแต่ละเรื่องซึ่งมันคนละ part กันอยู่แล้วอะค่ะหมายถึงว่า ความสนุกสนานหรือว่าเรื่องราวมันคนละเรื่องกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีจุดเชื่อมโยงที่เป็นดวงใจเทวพรหมเหมือนกันถามว่ากดดันไหมก็ ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากกว่าค่ะ หวังว่าแบบอยากให้แฟนๆชอบ แต่เราก็พร้อมรับทุกคำติชมค่ะ
ครับผม
สุดท้ายแล้ว fan con
ที่กำลังจะเกิด
คู่เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
งาน fan con ใช่ไหมฮะตอนนี้ผมก็ได้ list เพลงมาละ list แบบตารางซ้อมมาแล้วก็ค่อนข้างเดือดพอสมควรนะถ้าถามว่าคู่เราซ้อมกันยังไง
เราก็จะอุ้มกัน
ต้องบอกว่า fan con ในครั้งนี้มันเป็นมาในรูปแบบที่เราจะได้จอยกับคนอื่นอะไรเงี้ยคล้าๆกันไป รอบนี้เราอาจจะ
ต้องแยกกันบ้าง
แแยกกันบ้างอะไรเงี้ย spoil ได้ใช่ไหม
ก็คือสลับกันแบบ collab กันกับคู่อื่นบ้าง
ยังบอกได้ไม่หมดครับยังบอกได้ไม่หมดแต่ทุกคนก็จะได้เห็นกันแบบว่า ผมเองเนี่ยจะไปจอยกับน้องๆคนอื่นเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยคนอื่นที่ยังไม่เคยเห็นแบบว่ามาเล่นกับน้องพีพีอะไรเงี้ยก็จะได้มีโอกาสได้มาร้องมา entertain กันกับน้องพีพีมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับกับใครครับ
ไม่บอกครับ <laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยว
เหรอคะ
บอก พูดจริงปะเนี่ย เดี๋ยวถ้าวันซ้อมเราก็จะได้เห็นเพิ่มมากขึ้นนะว่ามีการเตรียมตัวยังไงใครใกล้ชิดกันยังไงครับ
แต่บัตรมันหมดแล้วนะ
บัตรหมดแล้ว ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะที่เหนียวแน่นกันมากๆและอยากดู fan con ของเราในครั้งนี้ครับ
โอเค
บอกเลยว่า playlist ที่ได้มาเนี่ยเดือดแน่นอนนะ
ใช่เป็นเพลงที่หนูก็แบบไม่เคยร้องมาก่อนเหมือนกัน ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเหมือนกันค่ะ
สักท่อน
เราเก็บ
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่น
ค่ะ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ เด็กนั่งจะได้
ถ่ายรูปไหมคะ
ค่ะ
insert ไหมลูก insert ไหม
ขยับมา จะหลุดตรง
ก็บอกว่าเลขรถจนได้เก๋ถามไงว่าเลข4หรือเลขอะไรที่บอกว่า46เลขรถเลขรถที่ยืมมา ได้ ซื้อมาแล้วไม่
ออกมาทางนี้หน่อยเปลี่ยนมุมมาทางนี้ลูก
ทำไมครับถูกหวยกันหรอ
ถูกหวย
เชิญเลยค่ะยินดีด้วยค่ะดีใจมาก ได้เลยค่ะ ได้เลย เดี๋ยวทุกคนที่ขึ้นบนเวทีนะคะเราควรเดินไปคุยไปนะคะพอดีเดี๋ยวต้องมีอีกหลายหลายท่านนะคะ
ได้เลย
เดินไปคุยไปนะคะพี่พี่เซนด้วยนะ เย้
นี่ใช่ไหมได้ดูหรือยังครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเหมือน ตอนอยู่สวิต น่ารักมาก ใช่ไหม
เหมือน ชุดเขาเหมือนค่ะ
เหมือนมากแล้วคุณชีวัน
ได้เลยค่ะ
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่อีกแล้ว
มาฮะ
ทุกคนมาไกลเหนื่อยไหมคะ
ครับผม
นิดหน่อย นิดหน่อย พี่ทีมนี้เขาไม่รู้เรื่องวัน
ขอบคุณคร
อ๋อัดูไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่า
บ
เขาหล่อเกิน มีคนอาบน้ำอยู่ดูกันกี่รอบเอ่ย
ขอบคุณนะครับ
รอบเดียวแต่แคปไว้
มา
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอ้ยน่ารักเหมือนกันครับ
อุ้ย อ่ะเราเดินไปคุยไปนะคะทุกคนแอบดูรูป อุ้ยเราจับได้หลายคนตรงนี้มาก ดีใจ แอบเปิดรูปยังคะแอบเปิดรูป ว้าย spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่า ดูรูปข้างในเราเป็นยังไงคะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้แบบได้รับหนังสือ มากเลยค่ะอยากซื้อเพิ่ม อุ้ยเราคือแบบเราแบบไอ้นี่มากเพราะว่าเรามีลายเซ็นด้วย ซื้อไปแล้วทุกเล่มคือได้แค่เล่มเดียว โอ้ขอบคุณนะคะฝากวันนี้ด้วยค่ะ EP3
เราไป คุยกับข้างหลังบ้างไหม
ได้เราต้องไปบ้างค่ะขออนุญาตนะคะ เขาติดหล่อซะด้วย ได้แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไม่กล้าคุยไม่เป็นไรขอบคุณนะคะที่มาวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคน